ส่วนตัวผมเอง <coughs> นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าผมยังคงรอว่าถ้าเกิด day มันขึ้นไม่ได้ตรงนี้แล้วกลับตัวได้ไม่เกิน สามพันห้าร้อย ผมมองการกลับลงมาข้างล่างที่บริเวณ สามพันหนึ่งร้อย แต่ถ้าเกิดว่าหลุด สามพันห้าร้อย ขึ้นไปก็ไปเจอกัน สี่พัน ก็แค่นั้นเองถ้ามองจาก week ถามผมผมลุ้นการกลับตัวครับลุ้นการกลับลงมาใน time frame ระดับ day ก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละก็คือฐานนี้ เนี่ยหลักๆเลยคือตัวนี้แหละที่เราเล่น มันเอาไปใช้ประโยชน์ในภาพเล็กๆพอสมควร นะครับเพราะนั้นตอนนี้อย่างที่ผมบอกครับว่าจริงๆแล้วโซนแถวเนี้ยมันคือโซนที่เราจะรอรับ สามพันสามร้อยหกสิบ ซึ่งมาเมื่อคืนเนี่ยมันมาที่สามสามหกสามถามว่าจบยัง ถามว่าจบยังสามสามหกสามมันอาจจะยังไม่จบก็ได้อาจจะแทงซ้ำลงมาก็ได้เพราะว่าสุดหรือยังก็ยังไม่สุดดีหรอก ยังไม่สุดดีแต่ถามว่ามันก็เริ่มเข้าโซนของเราละที่บริเวณหกสิบเพราะนั้นก็ต้องเริ่มพิจารณาแล้วว่า จะเข้าบางๆไปก่อนไหมล่ะเผื่อตกรถ <coughs> แล้วถ้าเกิดลงมาซ้ำอีกลึกๆก็จะหาจังหวะที่มันหนักขึ้น นะครับ ซึ่ง จากเมื่อสักครู่เองอย่างที่ผมบอกว่าไอโซนเนี้ย สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สามพันห้าร้อย เนี่ย ยังคงเป็นต้าน วีคและเดือนถูกไหมเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่ามันหล่นเทรนเนี้ยมันหล่นลงมา นั่นหมายความว่า กรอบของภาพใหญ่อะมันคือการ sideway ใหญ่ๆแบบนี้ นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่ามันหลุดมันหล่นตรงนี้ลงมาผมจึงมองว่าเออถ้างั้นเดี๋ยวก็กลับมาที่ฐานอาจจะทยอยขายตั้งแต่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้ หรือเอาเร็วๆหน่อยเอาขานี้เอาสวิงนี้ก็สักประมาณ สามพันสองร้อย ซึ่งถามว่ามีระยะไหมมี มีระยะให้เล่น นะครับตรงเนี้ยเอาแค่นี้เลยก็ได้เนี่ยมองกันแค่นี้ถ้าเกิดมีระยะเล่นอยู่ประมาณนี้ เนี่ยเนื้อเนื้อที่มันจะวิ่งเนี่ยมันก็จะวิ่งแบบเนี้ย มันไม่มีอะไรกั้นไงถูกป่ะมันหลุดมามันก็ไม่มีอะไรกั้นมันก็หล่นมาฐานฐานเดิมก็ สามพันสองร้อย จะหมูตรงนี้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรหมูก็ก็กำไรอ่ะ ถูกไหม เออก็อาจจะมาขายกันตรงนี้ก่อนก็ได้ ออเดอร์หลักชุดหลัก ก็มาเก็บมาขายตรงนี้แต่อย่างที่ผมบอกว่านั่นคือต้องหลังจากที่มันจบเทรนไปแล้ว จบพฤติกรรมของ sideway up ชุดนี้ไปแล้วซึ่งมันยังไม่จบ นะซึ่งมันยังไม่จบแต่ถามว่าโอกาสจะจบปีไหมมันก็อย่างที่ผมบอกอะก็ยังไม่ผ่านต้านนี่ ยังไม่ผ่านต้านบนไง ต้านใหญ่ยังไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นเรากำลังรอสิ่งนี้ แต่ถามว่าในขณะเดียวกันมันก็ยังไม่เกิดพอมันยังไม่เกิดปุ๊บนั่นหมายความว่าก็ต้องหาจังหวะเข้าไปอะไรครับ รับแถวเนี้ย เพื่อกลับไปขายเท่าไหร่อย่างที่ผมบอกผมขายไม่เยอะหรอกครับผมเอาแค่แถวแถวสักสามสี่ สามศูนย์ก็พอไม่เอาเยอะหรอก ไม่เอาแบบแทงแทงแบบนี้ไม่เอา เพราะเพราะผมกลัว กลัวว่าตรงนี้มันคือต้านใหญ่กลัวมันจะขึ้นไม่รอดกลัวมันจะจบแล้ว มันก็ต้องรอกันก่อน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเออวันหนึ่งอ่ะ วันหนึ่งมันอยู่ในจังหวะในบริบทที่ time frame ระดับ week ก็ลง อยู่ในบริบทที่เดือนก็ลงอยู่ในบริบทที่ day ก็ลงอันนี้อาจจะเล่นยาวๆ ตอนนี้เองอย่างที่ผมบอกว่าเดือนกับ week มันยังดู sideway sideway ก็ยังไม่กล้าสู้หนักๆ นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวต้องรอจังหวะกันสักนิดนึงนะครับรอจังหวะกันสักหน่อย แต่ว่าคิดว่านะครับคิดว่าก็ยังมีความเป็นไปได้แหละที่ ที่ตอนนี้ก็อาจจะยัง rebound ลุ้นลุ้น rebound กลับขึ้นมาอีกสักขาแต่ถ้าเกิดว่าไม่มาก็ทำใจเผื่อไว้หน่อยผมถึงบอกว่าแถวนี้เบาๆหน่อย เพราะว่าภาพใหญ่เราเราค่อนข้างจะมาข้างล่างนะ ภาพใหญ่เราค่อนข้างจะมาข้างล่าง นะครับแต่ว่าด้วยตามจังหวะมันก็ควรจะต้องหาจังหวะเล่นแหละ นะครับ เนาะเอาตรงนี้ก่อนนะครับเพราะนั้นเมื่อเรามองตรงนี้แล้วว่าตรงนี้คือแนวรับ แต่เวลาขึ้นไปเอาเป้าข้างบนเราจะเอาไม่ไกลแล้วก็เล่นเบาๆเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องมามองเนี่ยครับ สี่ชั่วโมงตั้งฐานไหมล่ะ จริงๆสี่ชั่วโมงเริ่มชะลอการลงมาตั้งแต่เมื่อวานซืนละ ลงมาก็เห็นแรงซื้อแรงอะไรอยู่บ้างแถวนี้ก็เป็นแนวรับอยู่เหมือนกัน มันก็มาประจวบเหมาะกันพอดีอ่ะแถวแถวสามสามหกศูนย์อ่ะ เออจังหวะมันอยู่ตรงนี้แหละ นะครับเพราะนั้นถามว่าในโซนนี้ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันกลับตัวได้ ก็หาจังหวะยกกลับมาแล้วก็กลับมาขายเนี่ยสามพันสี่ร้อยสามสิบก็ก็ลุ้นเอาแค่นี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่มันหล่นอีกก็ถอยแล้วครับ ไม่เล่นด้วยแล้ว ถ้ามันหล่นลึกๆก็ไม่เล่นด้วยแล้วก็เดี๋ยวรอดูก่อน รอดูก่อน อาจจะหย่อนหย่อนลงมาห้าสิบ แถวนี้ก็ได้ก็ถือว่าโซนแถวนี้ก็คือโซนยังเป็นโซนรับแหละ ก็ยังรับได้ ไม่น่าเกลียด